วิน มือถือซิลินหายไปไหนเนี่ย
พี่ลินรับสายบีหน่อยได้ไหม บีไม่รู้แล้วว่าบีจะทำยังไงอีกแล้วอะ พี่ลิน บีอยากเจอพี่ลินมากเลยอะ
อยากเจอพี่สาวแกมากนักเหรอ พี่เชษมาเหรอ
ว่าไงวี
พี่เชษคะ วีเห็นรถพี่เชษจอดอยู่หน้าบ้านนะคะ
ที่บ้านวีกลับมาถึงบ้านแล้วเหรอ พี่อยู่ในห้องน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออกไปนะ ถ้าวีไปทำบุญแบบนี้แล้วสบายใจพี่ว่ามันก็ดีนะ แต่พี่ไม่อยากให้วีเนี่ยกังวลเรื่องนี้มากนัก
วีก็พยายามจะไม่คิดนะคะ แต่วีก็สัญญากับพี่วาไว้แล้วว่า วีจะดูแลพี่เชษกับกวินให้ดีที่สุดอะ
ทุกวันนี้ที่วีทำอะพี่ก็ว่า วีทำดีที่สุดแล้วนะ
ค่ะ งั้นเย็นนี้พี่เชษอยู่ทานข้าวกับวีนะคะ เดี๋ยวจะโทรไปตามกวินให้มากินด้วย
เอาสิแล้วแต่วีเลย
งั้นเดี๋ยวเข้าไปดูในครัวก่อนนะคะว่ามีอะไรทานบ้าง
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่